Strength is nothing without resolve. Resolve is nothing without patience.
เอาละครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Second Extinction นะครับผมมาเรามาลุยกันต่อนะครับ
Let's keep it simple today.
มา ในครั้งนี้นะผมจะเล่นเป็นหน่วยสไนเปอร์นะครับ
No
Gear secured.
ผม หน่วยสไนเปอร์นี่มันมี
I am ready.
skill เอ่อ skill หนึ่งที่มันสามารถที่ว่าเราปาระเบิด ลงไปที่พื้นนะครับ แล้วก็เอาปืนนะครับยิงไปอีกนัดหนึ่งครับเพื่อให้มันระเบิดนะครับ เป็นอะไรที่เจ๋งมาก แล้วก็ตัว skill ulti นะครับมันสามารถที่จะ wind walk ได้ wind walk ในที่นี้คือ สามารถหายตัวได้นั่นเองนะครับ สวยงามนะครับผม
Where should we go first?
เอาย้ำกันอีกรอบครับ skill หนึ่งครับ
Hey team! Hope you all had a smooth landing.
ปาระเบิดไป ครับผม ฟึบนี่ อย่างเงี้ยครับผม
Central Chunk, all right?
I've sent you the coordinates for the last known position of the scout unit.
แล้วก็ ยิงเข้าไปที่ระเบิดครับ เฮ้ย อย่าบังดิเพื่อน
Hopefully we find him in one piece.
เดี๋ยวตาย
Be careful though. Hey, hope the landing wasn't too rough.
<laughs>
Transmitting coordinates to the scout unit's last known position.
โอเคโอเค
Let's hope for the best.
ไปไปกัน
Head over there and see what you can find.
โอเคแล้วก็ ulti ตัวนี้ครับสามารถที่จะ wind walk ไม่ให้ให้เจ้าไดโนเสาร์เนี่ยมองเห็นเรานะครับ นะสักประมาณชั่วระยะหนึ่งครับ ตอนนี้เราต้องยิงโดรนครับเพื่อรับภารกิจ เรียบร้อยครับ เพื่อเราจัดไปแล้วหนึ่งนัดนะครับ อีกสี่สิบกว่าเมตร ตัวนี้เป็นภารกิจอะไรเนี่ยตรงตรงนี้ทำไม มืดจัง
Oh no. They...
อุ้ยไฟลุกด้วยไปเฮ้ย
I'll inform the director.
อ๋อมี กล่องไอเทมอยู่นี้
See if their logs are still functional.
โอเค อ่ะตัวนี้ครับเดี๋ยวผมเราส่งกล่องตัวนี้ขึ้นไปข้างบนก่อน
Requesting payload.
บึ้ม ตั้งเลยเพื่อนติดตั้งเลยเพื่อนเชิญติดตั้งคนละอันคนละอันได้เสร็จได้เสร็จ เองก็ติด โอเคครบละ เพี้ยวพอแล้ว
Home delivery. I'll send it off to the station.
เฮ้ยมันมีสไลด์แบบนี้ด้วยเหรอ
Checking over there.
ใช่ที่ไหนเพื่อนไปนู่น อีกร้อยกว่าเมตรไป เดี๋ยวไม่ใช่เพื่อนผมแทงนะครับ เพราะผมเป็นตัวยิงไกลครับยิงไกลสไนเปอร์นะครับ ยิงทีเดียวตายตายแหกตายแหกเป็นไงแหกไหม เดี๋ยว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 หลังเพื่อนเพื่อนเพื่อนหลัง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 โอ้ตายแล้ว หน่วยสไนเปอร์ครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสไนเปอร์ ยิงโคตรยากเลยต้องซูมก่อน เออ มันต้องซูมก่อนครับ ฮะผมเอานี่แหละโอเค
I see her straight ahead. Should be a clean shot.
มาให้เอาอะไรลงมาอีก
Tracker is loaded. It's a direct hit! Shit! Get down! They spotted us! Get away!
It's up to us to complete their mission. Sounds like they got a tracker on the T-Rex.
อันนี้ของผมก็เป็น อาวุธปืนเหมือนกันนะ
If we send down a scanner, we should be able to locate her nest.
โอเคนี่สแกนเนอร์ครับ สแกนไปก่อนสแกนโซนนี้ไปก่อนทีเล็กมีป่ะแถวนี้ มันบอกว่าอยู่ตรงนู้นครับ ให้สแกนอีกเหรอ
Payload here, please.
สแกนใหม่สแกนใหม่ อยู่นู้นเหรอ โอเคไหม ตอนนี้คือเราต้องสแกนอันนี้เรื่อยๆครับสแกนหาตัวทีเล็ก เฮ้ยเครื่องสแกนมันลอยงั้นนะ โอเค ทางนี้
Investigating over there.
แต่ไปยังไงเลยเพื่อนมันติดเขาต้องวิ่งเอ่อใต้เขาลงไป ใต้ใต้เขาไม่ใช่ใต้เขาไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
Looks like a Rex nest, all right.
นี่ไงเจอแล้วนี่ไง
Let me know where you want the egg
เพื่อนเพื่อนอยู่นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อน
handling equipment.
เพื่อนเพื่อนอยู่นี่ หลังหลังหลัง ตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะน่ะตัวอะไรวะน่ะ มาอยู่เฉยเลยมาอยู่เฉยเลยอยู่เฉยเลยเพื่อน ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน <laughs> โอ้โหโดนอะไรวะเนี่ย เลยต้องใช้เมาส์เล่นนะครับผม เล่นคีย์บอร์ดไม่ไหว เดี๋ยวพูดผิดผมต้องใช้คีย์บอร์ด <laughs> ต้องใช้เอคีย์บอร์ดเล่นเนี่ยจอยจอยเพราะว่าใช้รู้สึกว่าใช้นี่เล่นไม่ทันนะ ใช้จอยเล่นไม่ทันนะผม แตกครับนัดเดียวแตกเลยนะ นัดเดียวแตกครับบอกเลยนัดเดียวแตกโหดมาก สไนเปอร์
A payload, please.
เข้าไปเหรอ
You found the eggs.
โอ้ยเก็บไข่ครับเก็บไข่ ไดโนเสาร์
Oh, crap. There she is,
ภารกิจเก็บไข่ครับเยี่ยมครับ
and she doesn't seem too happy.
โอ้ผมได้ไข่ก้อนโอ้โหทีเล็กตัวใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห
Scheiße!
ทีเล็กตัวใหญ่
Rex! Still got grenade out! Grenade!
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเรามันขึ้นมายังไงวะ
Shoot the smoke!
ถอยวิ่ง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 
Great work.
Uh, but we need about twice as much, so you're gonna have to go in and collect some more.
ตอนนี้ไข่เต็มหนึ่งช่องแล้ว โอ้เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
Aim for the throat.
โอ้
Deploying sensor.
ต้องใช้ระเบิดครับไม่งั้น ไม่งั้นผมเอาไม่อยู่ครับเจ็บมากเลย
Masking set.
ตอนนี้ผมวินวอล์กอยู่ครับ ไม่สามารถหยิบไข่ได้ผมยังไม่ได้เอาตัวนั้นมาครับ โอ้โหโอ้โห ผมยังไม่ได้เอากล่องมา
In need of supplies.
อะไรวะ
That's that.
โอ้ตัวผมโคตรบางเลยอะ บางแต่ว่าปืนแรงครับบางแต่ว่าปืนแรง เอาทีเล็กทีเล็ก หนึ่งดอก สองดอก สามดอก ทีเล็กตัวใหญ่มากครับตัวนี้ เดี๋ยวผมต้องวิ่งไปเก็บไข่กัน
Masking set.
เก็บไข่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  โดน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 ไข่ทีเล็ก ได้หนึ่งฟองโอเค
Calling in supplies.
ตอนนี้ผมต้องเอาไข่ไปใส่ในกล่องตัวนี้ครับเพื่อส่งไปศูนย์วิจัยครับโอเคเต็ม
Great.
แล้ว
Those should do it. Fantastic work. We're gonna get a lot of data out of this, and I'm sure this will help us fight back. Signal me at an extraction point, and I'll get you home to the gateway A S A P.
เหมือน ทีเล็กจะโดน โดนมักหินครับตอนเนี้ย สบายตัวผมแล้วทีนี้ น่าจะ เฟียงระเบิดได้ยาว
Grenade! Grenade out! Grenade! Throwing grenade!
Taking a stim.
Grenade!
ๆโดนระเบิดไปหนึ่งที ไม่ ท้ายไว้
Placing sensor charge.
Setting explosive charge.
Need supplies.
ระเบิดไปหนึ่งที
Placing charge.
ไอ้ล่วงมาตายมากครับถึกมากตัวนี้
I want shot on that rope.
ต้องยิงคอมันนะต้องยิงคอมัน
Aim for the throat.
เรียบร้อยครับล่วงแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวครับจะแตก แต่รอมันจังหวะมันหันทางนี้ครับ
Deploying satchel charge.
Requesting supplies.
Setting explosive charge.
Requesting supplies.
ตายไหมตายไหม
Well then, I guess not even a Rex is a threat to the Extinction Unit.
ตายตายเหอะ ตายเหอะ เรียบร้อยโหกว่าจะล่วงครับทีเล็กถึกมาก
Deploying satchel charge.
ออกมาออกมามา
Got you.
เอาไงต่อเพื่อนจะจบภารกิจเลยปะเนี่ย เอาไงไปไหนต่อ
Listo. Let's go.
Need to take a health unit.
โอเคครับผมตอนนี้คือเพื่อนจบภารกิจละ ภารกิจนี้เป็นภารกิจรับไข่ทีเล็ก <laughs> ทีเล็กขนาดใหญ่ ตัวเบลเลอร์เลยครับ โอเคเดี๋ยวผมกดเลยครับ
The raft is on its way.
เรียบร้อยฮะกดเรียบร้อยแล้ว จังหวะนี้ครับเป็นจังหวะที่โคตรมันครับบอกเลย ผมทิ้งระเบิดไว้ก่อน
Deploying satchel charge. That's that.
มาแอบอยู่ทำไมแอบอยู่ทำไมแอบทำไมแอบทำไม นี่ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งครับโอ้โหตายเยอะตายรัวๆ
Setting explosive charge.
อุ้ย โหดจัดโหดจัดโหดจัดอุ้ยโหดจัด
Oh, hot. Ah. Placing charge.
โอ้โหดจัดโหดจัด ปืนผมโหดเนี่ย มันมี skill ระเบิดจะโอ้โหโดนโดนพิษครับโดนพิษโดนพิษ แต่ผม ต้องซูมก่อนทุกครั้งฮะ
The raft is closing in.
ถึงจะยิงได้
Should be there any second now.
Placing satchel charge.
เดี๋ยวระเบิดไปก่อนครับ โอ้โห แหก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  มันจะมีตัวใหญ่มาอยู่นะ รอบนี้ไม่มีไม่มา ตายไปหนึ่ง ตายไปหนึ่ง
The raft has touched down and is ready to go.
ขึ้นเลยครับผม
The raft is here. Let's move. I am in. Placing satchel charge.
เรียบร้อยครับ ว้าวภารกิจเก็บไข่ครับภารกิจนี้เนาะก็ถือว่า มอมอกับเอาหยิบสไนเปอร์มาพอดีครับถือว่าไม่ได้ยากมากนะ แหม ถือว่าตอนรับปืนสไนเปอร์
However,
สวยๆครับ
thanks to their efforts and yours, we may now have the resources and knowledge needed to potentially turn the tide of this war.
ด่านนี้ ตอนนี้เป็น ตัวสไนเปอร์ ผมเล่นครั้งแรกนะครับ โอ้ค่อนข้างโอเคครับ
Well done, E X U.
ก็ เริ่มเข้าใจ skin ของมันมากขึ้นนะครับ skill แรกครับ skill แรกก็กดตัว Q ครับปาระเบิดลงไปครับที่พื้นแล้วก็ยิงซ้ำให้มันระเบิดครับผม ก็ส่วน ulti นี้เราสามารถใส่เป็นแบบคล้ายๆแบบหมอกหายตัวครับให้กับเพื่อนแล้วก็เราได้ครับ ไดโนเสาร์จะมองเห็นภายใน สี่ถึงห้า วินาทีครับ
Ah, any day planetside is a good day.
โอเคนะ เยี่ยมครับเกมนี้เดี๋ยวจากกันไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวไว้เจอฮีโร่ตัวใหม่นะฮีโร่ตัวใหม่ๆผมลองจะลองเล่นตัวระเบิดดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะแต่ตัวนี้ผมเล่นไปแล้วครับออกทีกาตัวนี้ แล้วก็จุกเอ่ออ่านชื่อว่าอะไรเอ่ยจุกเจนเหรอตัวนี้สไนเปอร์เล่นไปแล้วครับ เนาะคลิปต่อไปจะเป็นตัวนี้ครับผมอาร์ไมครับตัวนี้แล้วก็ชื่ออะไรครับลอสซี่นี่เป็นปืนกลเหรอกลขนาดใหญ่โอ้เจ๋งเหมือนกันนะ แต่ละตัวเนี่ยถือปืนไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ทักษะความสามารถพิเศษก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับ โอเคครับผม เอาไว้ติดตามกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ